สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัดสายไหม วันนี้เราก็มาคุยเรื่อง ข่าวดีกว่านะครับ ข่าวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำนานแล้ว 2-3 อาทิตย์แล้ว <laughs> บันทึกไว้ <laughs> ว่าให้มัน on air ก็คุยเรื่องสจ.โต้งดีกว่ากับ โกธร ก็มีข่าวได้ 2-3 วันนะ ก็สองคนนี้จริงๆขอเป็นไอ้นี่กันนะครับ เป็น ลูกบุญธรรมสจ.โต้งเป็นลูกบุญธรรมของโกธร โกธรแกก็มีลูกนะครับ ลูกที่เป็น รัฐมนตรีผู้หญิง แกก็จะสืบ น่าจะสืบทางการเมืองนะครับ แต่ว่า โกสจ.โต้งก็แกก็จะไปขึ้นกับอีกสีหนึ่ง ก็น่าจะเป็นของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เมื่อก่อนแกอยู่พรรคอื่นนะครับ ก็ช่วยเหลือโกธรมา ตอนนี้แกก็เหมือนอยากทำเองนะแกก็อยากให้เมียแก สมัครเลือกตั้งที่ปราจีนบุรี ก็แกก็มีปัญหากัน กับโกธรสจ.โต้ง พูดจาเสียงดังใส่กันนะครับ แต่เมื่อก่อนก็ พูดจาดังนี้ไม่มีอะไรนะ ก็กลับมาก็มาขอโทษกัน ตอนนี้น่าจะ เลิกรักกันนะมั้ง <laughs> ถึงได้ฆ่ากันได้ ก็ มีคลิปมาว่าทะเลาะกันนะครับ แต่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็ โกธรเรียกสจ.โต้งไปคุยสจ.โต้งมาถึงองครักษ์แล้ว น่าจะมาธุระอะไรสักอย่างที่องครักษ์แถวนครนายกนะครับ แล้วกลับไปที่ปราจีนอีกไปที่บ้านโกธร พอ โกธร คุยกับสจ.โต้งแล้วก็ เรียบร้อยแล้วเคลียร์กันแล้วเสร็จแล้วก็สจ.โต้งก็ออกมาแล้วก็ขึ้นไปส่งพูดง่ายๆขึ้นไปส่งโกธร เสร็จแล้วลูกน้องของสจ.โต้งก็อยู่ข้างนอก เขาก็ปิดประตูไม่ให้เข้ามีลูกน้องโกธรปิดประตูไม่ให้เข้าก็ขึ้นไปส่ง ถึงข้างบนแล้วเสร็จแล้วก็มันยังไงไม่รู้ครับข่าวออกมาว่า ลูกน้องของโกธรสองคนได้ยิงสจ.โต้ง ลงมาจากบันไดนะครับ หลายนัดเป็น20นัดเลยนะครับแต่ว่ากระบอกปืนเสียงมันจะต่างกัน น่าจะคนละกระบอก แล้วมีเสียงจากภายนอกเสียงปืนจากภายนอกอีกครับ แกก็ล้มคว่ำตาย คงโดนไปหลาย หลายนัดนะครับเพราะว่าร่างแกน่าจะเป็นคนตัวอ้วนหุ่นใหญ่ๆด้วยไหม แต่ว่าลูกน้องรับเองว่าสจ.โต้งตบหัวเคยตบหัวแล้วก็เกิดกับความแค้น แล้วก็ โกธรนอนอยู่ข้างบน แต่ผมก็แปลกนะว่าถ้าเป็นบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าหัวหน้าไม่สั่งลูกน้องจะทำได้ไงวะผมว่านะ ไม่มีใครกล้ามายิงในบ้าน <laughs> ให้เลือดกระเซ็น ก็เลยเป็นข่าว ซึ่งสจ.โต้งนี่ก็เป็นเพื่อนกับอัจฉริยะเหมือนกันอัจฉริยะ ตอนนี้อัจฉริยะก็มาดูแลคดีให้ เมียแกด้วยเมียสจ.โต้งนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นข่าวเนี่ย ก็เหมือนกันนะไอ้ข่าวตำรวจ7คนนะที่ไปรุมกระตืบเขา ที่ หาว่าเขาเดินฝ่าด่านตรวจแอลกอฮอล์ ที่ไหนได้ไปกระทืบคนผิดอีก แต่ว่ารถดันเหมือนกันอีกสีแดงเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันอีก <laughs> อันนี้ก็ว่าไป อันนี้แบบคุยแบบสั้นๆนะผมจะย่อแบบสั้นๆผมไม่เอาแบบรายละเอียดมากเพราะว่าบางทีการที่เรามานั่งคุยกันยาวๆนะครับ การยาวๆบางทีมันน่าเบื่อ มันทำให้เราไม่อยากฟังพอไม่อยากฟังแล้วเราก็ไม่อยากดูคลิป เราก็คุยแบบให้มันรู้เรื่องนะครับเหมือนเราอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ เอาแค่พอรู้พอสังเขปพอครับรับชมข่าวแบบไม่ต้องเอาความเครียดเข้าไปเยอะ ไม่ต้องไปไม่มุ่งมั่นว่า ไอ้นี่ลูกน้องต้องชื่ออะไร ไอ้นี่ลูกน้องคนนี้ต้องชื่ออะไรเวลาออกข่าวเขาไม่เอาชื่อจริง มาบอกคุณหรอกครับ เอาชื่อเล่นซะมากกว่า เพราะบางทีเจ้าของเขา เอาชื่อลงมาเดี๋ยวก็โดนฟ้องอีก ขนาดหน้าตายังเอาลงมาไม่ได้เลยถ้าเรายังไม่ผิดนะ ยังไม่ผิดเอามาลงไม่ได้เลยถ้าเราผิดโอเค ก็วันนี้ก็ คุยไปเรื่อยๆครับ ไอ ของทนายตั้มก็เหมือนกันของทนายตั้มนี่ก็ยัง ต้องหาทนายแต่เราตอนนี้มันเงียบนะครับมันไม่รู้ว่าได้ทนายยัง แต่ก็โดนซ้ำ <laughs> เยอะเลยทนายตั้มเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นทนายประชาชนไงศักดิ์ศรีเขามีแต่ว่าผมก็คิดว่านะ ถ้าศักดิ์ศรีมีเขาก็ต้อง เขาคงไม่ยอมอ่ะผมว่านะครับอีกอย่างหนึ่งนะเอาความอายมันก็มีด้วยนะใช่ไหม พอมีความอายแล้วเราก็โอ้โหเวลาเราทำอะไรเงี้ย เราเคยทำอะไรที่มันช่วยประชาชนเงี้ยแต่เบื้องหลัง เราไปทำอีกอย่างหนึ่งตรงกันข้ามเงี้ย แล้วนักข่าวก็รู้เรื่องหมด เป็นข่าวเป็นข่าวจนแบบต้องมาสู้คดีกันเนี่ย เงินก็ทนายตั้มก็ไม่ยอมคืนเขาไงมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว จริงๆแบบมันให้โดยเสน่หา ถ้าให้โดยเสน่หาเจ้าของเขาจะไม่ฟ้องหรอก มันก็จะไม่มีคดีความเรื่องพวกนี้มาหรอกถ้าเรา ที่แรกที่เขาแจ้งความนะที่ เจ๊อ้อยแจ้งความนะเจ้าของเงิน เราก็น่าจะมาไอ้นี่ก่อนเขาก็น่ามาคุยตกลงอะไรให้มันเคลียร์มันเรื่องมันจะได้ไม่แดงมาถึงปัจจุบันเนี่ย และยิ่งไม่ยอมความด้วยแล้วคุณสู้คดีอย่างเงี้ยมัน20 ปีกว่าแล้วมั้ง ถ้าเกิดคุณยอมบางเรื่องอ่ะไอ้คดี39 ล้านแล้วคุณอาจจะ ติดไม่ถึง5 ปีแล้วมั้ง ผมว่านะ แต่เขาอยากสู้เขาก็ต้องว่ากันไป คุณแค่จะเอาว่าคุณไม่ผิดแต่ว่าไม่ผิดแล้วมาสู้แต่ว่าหลักฐานมันไปเยอะแล้วไงคุณอยู่ในคุกมันก็ไม่รู้ไงว่าข้างนอกว่ามันมีเรื่องมีราวอะไร แล้วเราสู้อ่ะถ้าเราเป็นทนายอยู่ในคุกมันก็ยากนะผมก็ว่านะ เรื่องทั้งหมดนี่มันไม่ได้อยู่ที่อะไรนะครับมันอยู่ที่ความโลภของคน บางทีจากคนดีๆนะพอเห็นเงินเห็นทองขึ้นมาเยอะๆนะ มันก็เกิดความโลภได้ และอีกอย่างหนึ่งถ้ายิ่งเราเห็นว่าครอบครัวเรายิ่งเหมือนลำบากด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีจะกินอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็ยิ่งทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงกับ การทุจริต นี่แหละครับว่าชีวิตคนถ้ามันไม่รู้จักพอดีไงพอมันไม่รู้จักพอดีไม่รู้จัก เอาแค่เพียงพอกินแค่เพียงพอกินพออยู่ได้ ครอบครัวไปได้ อยู่ได้เงี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาหรอก ก็สิ่งที่ คน คิดว่ามีเงินเท่านั้นที่มันจะครองโลกที่มันจะอยู่ได้บางทีมันไม่จริงนะบางประเทศนี่ เงินมันเฟ้อไงเงินมันไม่มีค่าไงพอเงินมันไม่มีค่า มันก็ต้องหอบเงินมาวางหน้าบ้านยังไม่มีคนเอาเลย ก็ต้องใช้เงินสกุลของประเทศอื่น ใช่ไหม ก็ว่าอยู่ว่าบางทีเงินมัน บางทีมันก็ไม่มีค่าสำหรับบางประเทศนะ บางประเทศนี่ก็เห็นเงินนี่โอ้โห คนบางคนดีกว่าครับคนบางคนเมื่อมันเห็นเงินมันก็อยากจะได้อยากจะมีแต่หารู้ไม่สิ่งนั้นมัน ถ้ามันมีความโลภแล้วมันเกิดความหายนะอะไรสิ่งที่เราสร้างมาความดีทั้งหมดเนี่ย มันก็จบ มันไปจบที่ไหนรู้ไหมมันไปจบในคุกนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ผมก็มาคุย เรื่อง โกธรสจ.โต้งเอาแบบกระทัดรัดนะครับไม่อยากคุยมากคุยมากไปมันก็เอื่อยเอื่อยเอื่อยไปมันก็น่าเบื่อ เอาแบบสั้นๆนี่แหละหากระชับ ใจความนี่แหละครับ นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขยันทำมาหากินเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตาย ไปก่อนนะครับ Let's go สวัสดีครับขอบคุณมากครับฝากติดตามช่องชัดสายไหมด้วยนะครับ